อันนี้ขี้โกง อันนี้อันนี้ขี้โกง
อันนี้เดี๋ยวชาร์จ อันนี้ชาร์จเพิ่มนะร้อยหนึ่ง
พายช้าไม่มีแรงนะคะอันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เรามาพาย SUP นะคะที่ตลิ่งชันเนาะมาที่คลองบางละมาดนะคะลุงนกคะคลองน่าเล่นมากเลยใสสะอาดมากเลย
นอกจากจะมีผักตบแล้วยังมีเรือหางยาวด้วย
ทีมหมู่มวลคณะของเรานะคะแต่งตัวมาเหมือนจะไปงานวิ่งเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวไปถามนะคะนักวิ่งของเรานะคะใส่ชุด ซี ดับเบิลยู เอ็กซ์ มาค่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่วันนี้เธอจะมาเล่น SUP นะคะเออ
ถูกต้องค่ะมาควบคุมมือใหม่
<laughs> ปกติตองเล่นอยู่แล้ว
ใช่ไม่ยากเลยพูดเลยว่าแบบถ้าเรา balance ดีทรงตัวได้ก็คือได้เลย
แต่ถ้าเรา balance ไม่ดีทรงตัวไม่ได้ก็คือตกน้ำนะคะและอีกหนึ่งคนนะคะผู้ก่อตั้งผู้ก่อตั้งและผู้ชักชวนแล้วก็ผู้ที่หลอกทุกคนมานะคะ
ก่อตั้งเลยเหรอคะลูก <laughs> นักวิ่งต้องมีการ balance แกนกลางลำตัวที่ดีใช่ไหมคะลูก
เอ่อคุณครูเขาจะให้เราฝึกพายกันอยู่บริเวณหน้าร้านนี้กันก่อนก็คือเป็นการฝึกบังคับตัวบอร์ดนะคะว่าเอ่อไปข้างหน้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายยังไงส่วนนี้คนนี้โปรมากค่ะยืนแล้ว
มันลอย
ว้าวว้าว ไม่เห็นไม่เห็นไม่ได้ถ่ายไว้เลย
ตอนนี้เราก็ลงมานะคะเล่นซับครั้งแรกนะคะคลองนี้ก็ดูธรรมชาตินะคะใช่ไหมคะตอง
ธรรมชาติสุด
บอกเลย
โอ
ใส้มากจนเห็นปลาเข็มเลยค่ะ พอเราเริ่ม balance ตัวได้นะคะก็จะมีความสนุกเดี๋ยววันนี้เราจะพายไปตามคลองตรงเนี้ยสองกิโลแล้วก็กลับอีกสองกิโลเส้นทางก็ประมาณสี่กิโล เป้าหมายของเราเนี่ยเราจะไปตลาดน้ำน่าจะมีแหละตอนนี้เริ่มหิวข้าวแล้วก็สำหรับพายซับไม่ยากเท่าไหร่นะคะแต่ว่ามันก็ต้องใช้เรื่องของความแข็งแรงของแกนกลางลำตัวแล้วตอนนี้ทุกคนไปทางนู้นแล้วหิวข้าวแล้วอยากไปกินข้าวอ่ะตลาดน้ำอยู่ไหนเนี่ย ไปเร็ว
Circumstances have changed. Things will never be the same again.
และในที่สุดนะคะเราก็พายเรือมาถึงร้านลุงแล้วนะคะจอดกินก๋วยเตี๋ยวเลยดีไหมพี่เล็กเราไม่รีบขนาดนั้นมากเรากินก๋วยเตี๋ยวแล้วเรากลับ อ่ะคุณลุงคะตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ตลาดน้ำวัดตลิ่งชัน
แล้วปกติลุงขายที่นี่บ่อยไหมคะ
ขายเสาร์อาทิตย์นะครับถ้าธรรมดาก็วิ่งขายตามบ้าน
That we've tried and we lied through our teeth.
ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน เราไปไหนต่อเนี่ย ไปอีกอ่ะ
อีกแล้วค่อยกลับ
หลังจากที่พายมาอีกสักพักหนึ่งใหญ่ๆเลย ก็เป็นจุดถ่ายรูปนะคะ Hidden Place เป็นป่าอเมซอน ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันนะคะ
Next year we'll be dancing in the clear.
อันนี้ขี้โกง อันนี้อันนี้ขี้โกง
อันนี้เดี๋ยวชาร์จ อันนี้ชาร์จเพิ่มนะร้อยหนึ่ง
อันนี้คือพายช้าไม่มีแรงนะคะ อันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ มาแล้ว สามลำสามลำต่อกันเลย เป็นไงคะพี่เล็กสนุกไหมคะ
มันมากเลยค่ะ
ในที่สุดแล้วก็มาถึงฝั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่นะคะก็คือการมาพายซับของเรานะคะ สนุกมาก